สวัสดีครับท่านสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปตอนนี้จะมาแนะนำการสแกนช่องหรือว่าจูนช่องเข้าไปกับกล่อง compro นะครับเป็นกล่องดิจิตอลนะครับผม อันนี้ผมทำการคืนค่าโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเหมือนกับเครื่องที่มาจากโรงงานเลยนะครับ ก็จะมาแนะนำการสแกนช่องนะครับเพื่อว่า ช่วงนี้มีการเปลี่ยนแปลงความถี่นะครับบางความถี่อาจจะรับชมไม่ได้นะครับของจังหวัดต่างๆนะครับ เราจะต้อง มาทำการ สแกนช่องเองนะครับเพื่อจะรับชมได้ครบทุกช่อง ขั้นตอนครับ ถ้าเปิดมามันขึ้นหน้านี้นะครับก็สามารถสแกนได้เลยนะครับแต่ว่าผมจะกดออกไปก่อนครับ มาให้ดูหน้าเมนูนะครับ ก็กดปุ่มเมนูปุ่มนี้นะครับผม ก็จะมีโปรแกรมนะครับ ช่องนี้นะครับอันนี้จะเป็นภาพอันนี้ จะเป็นการค้นหาช่องรายการนะครับก็มาที่หน้านี้เลยก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็น ค้นหาอัตโนมัตินะครับ ประเทศไทย ไฟเลี้ยงเสาอากาศ5โวลต์ให้ปิดไว้นะครับถ้าไม่ได้ใช้ เสาอากาศชนิด Active นะครับของเราเป็นปีกก้างปลาแล้วก็ปิดไว้ครับผม เราก็มาที่หัวข้อค้นหา อัตโนมัติเลยนะครับ หรือว่าถ้าหาก ขึ้นหน้านี้เราก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับกดตรงค้นหารายการตรงหน้านี้ก็ได้นะครับ ได้2ที่นะครับผม แต่ที่แนะนำผมจะแนะนำที่หน้านี้นะครับ ถ้าหากอยากเข้าเมนูก็คือมาหน้านี้ครับผมแล้วก็ กดปุ่มโอเคเข้าไปนะครับ เครื่องก็จะค้นหาช่องรายการทั้งหมดเลยนะครับ รอจนครบ 100% นะครับ พอสแกนครบทุกช่องนะครับก็จะมาขึ้นที่หมายเลข1นะครับแล้วก็ตรวจเช็คช่องรายการนะครับกดโอเคเข้าไปก็ได้นะครับก็จะมีช่องรายการขึ้นครบแล้วนะครับลองกดดูรับชมได้ครบทุกช่องแล้วนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ได้ครบทุกช่องนะครับส่วนช่องการศึกษารับไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเขาเลิกส่งไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นความถี่ใหม่อันนี้ของจังหวัดสแกนรับมาจากสิงห์บุรีนะครับก็จะได้ ช่องรายการครบแล้วนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆดูบ้างนะครับแล้วก็กดติดตาม ช่องกดตรงรูปกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ